มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพจดังเปิดคำพูด ผู้จัดการนก อุษณีย์หลังรู้ตัวโดนฟ้อง เพจดังดราม่าแอดดิกนะคะ ได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์สั้นๆจากผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวนก อุษณีย์หลังรู้ตัวว่าถูกเควัฒนาว่าที่เจ้าบ่าวของอดีตเพื่อนรักจั๊กจั่นอาคัมศิริ ฟ้องร้องดำเนินคดีด้วยข้อหาหมิ่นประมาทค่ะ ด้วยการโฆษณาว่า ผู้จัดการนก อุษณีย์เปิดใจสั้นๆ บอกว่างงว่าทำไมโดนฟ้องนะคะ เพราะว่านกเองก็โทรไปขอโทษด้วยตัวเองแล้ว ไลฟ์ขอโทษไปด้วย และไปออกรายการหนึ่งก็ขอโทษไปแล้วด้วย ขอเช็คกับนกก่อนนะคะว่าจะยังไงต่อไป ทางด้านชาวเน็ตนะคะ แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันหลากหลายตามนี้ค่ะ บางคนก็บอกว่าทั้งประเทศงงอยู่คนเดียวหรือเปล่า แล้วทำเขาเสียชื่อเสียงขนาดนั้น เขาฟ้องก็ไม่แปลกนะคะ อุ๊ย มือลั่น ยิ้มอ่อน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจั๊กจั่นไม่ได้ฟ้องนะคะ แต่ว่าคุณเคฟ้อง ทำครอบครัวของเขาเสียชื่อเสียง โดนสังคมรังเกียจไปพักใหญ่ มีแชทไม่ส่งถามเพื่อนแต่เอามาโพสต์ คำขอโทษที่จริงใจก็เรื่องหนึ่ง แต่อีกเรื่องไม่เห็นเลยก็คือ ความรู้สึกผิดต่อเพื่อนนะคะ คุณเคก็เดือดร้อนมาก ทำไมเชิดใส่ เหมือนที่จั๊กจั่นบอกเลยค่ะ การใช้คำพูดบูลลี่คนอาจจะสร้างความตึงเครียดให้เขาถึงกับฆ่าตัวตายได้ ดังนั้นเขาเสียหายมากไปขนาดนี้แล้ว การขอโทษสามครั้ง ไลฟ์สดขอโทษ มันไม่ได้เป็นผลทำให้ความรู้สึกของคนกลับมารู้สึกดีได้นะคะ เขาก็แค่ทำให้เป็นเคสตัวอย่างเท่านั้น ขอโทษแปลว่าไม่ผิด เลิกรากันไม่มีผลตามกฎหมาย จันน่าจะบอกไปเลยว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดแทนเท่านั้นเองล่ะค่ะ ในรายการไม่ขอโทษแฟนเขาละครับ หรือคิดว่าไม่ผิดผมเองก็งง ไม่ผิดกับไม่ชอบไม่เหมือนกันนะครับ เป็นต้นนะคะ และนี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ